สบายดีพี่น้องสบายดีเบิร์ดทุกคนสมองสบอนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้น้องมวยสิมาแนะนำเมนูเส้นพี่น้องเอ้ย กินข้าวปุ้นพี่น้อง จัดจานแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มีสะระแหน่พี่น้อง แล้วก็ ผักบุ้งพี่น้องกะหล่ำถั่วงอก ซื้อรถตลาดพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินดนเลยพี่น้อง จากน้ำสิเป็นอะไรเนาะบ่ได้เฮ็ดเองพี่น้อง กำลังฝืนจากไข่พี่น้องเอ้ยเป็นไข่กันหมดเฮือนเลยสำว่า ไข่ติดต่อ กินผู้เดียวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มามาพี่น้อง มางัดขนมจีนน้ำกันพี่น้องแซ่บ เดี๋ยวซีมึงน้ำก่อน <coughs> แซ่บพี่น้อง โอเคอยู่ เจ้านี่ บ่ทันได้สวยหัวหน้าหัวหน้าพี่น้องมางัดกับปุ่นก่อนหิวข้าวแห้งบ่ไหว หากะเฮ็ดเวียกเฮือนแล้วพี่น้อง คำใหญ่ๆพี่น้อง เสียดายบ่มีหมกถั่วพี่น้อง ก็สิสมใจอยากนะพี่น้องเอ้ย น้ำข้าวปุ้นของเขาเจ้าก็สิออกเผ็ดๆหวานๆพี่น้อง รีแซ่บสำ ปกติก็สิกินนั่น แต่ของบ่าวขวัญเพิ่นเฮ็ดเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ยากแห้งบ่ได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย หลังจากเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านแล้วเนาะ ก็ปัดกวาดเฮือนซ่านพี่น้องเอ้ยมีแต่ขี้ฝุ่น เสียดายบ่มีปีเนาะพี่น้อง เดือนนี้ก็ใกล้แล้วพี่น้องใกล้สิได้เกี่ยวข้าวแล้ว ผู้ใดสิเฮ็ดอันหน้ากะกะเกียมลงมือได้เนาะพี่น้อง บางเจ้าเพิ่นก็เกี่ยวแล้วแหล้วพี่น้องเอ้ย หว่านก่อนก็ซุกก่อนเนาะพี่น้องผู้ใดตกกาก่อนนะ เพิ่มพี่น้องมีเพิ่มพี่น้อง แซ่บคักพี่น้องเอ้ยต้องเพิ่ม สุดท้ายมันคือ ตกลงมาเปะก็เรียกว่าตอนลูกซีนพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นใส่มะเขือพี่น้อง ลองจิ้มเบิ่งดู เดี๋ยวนี้มันก็จะออกไปทางแกงเขียวหวานพุ่นเด้พี่น้อง
นั่นในอุ่นเท่าเขาหล่อมันเจ้าเป็นเป็นพยา เป็นหมดทุกเขาหล่อมันเป็นหมา
ไปไหนถั่วงอกมานำพี่น้อง ถุงสิบพันพี่น้องไอ้เรื่อยๆเติบ เงินบาทกับเศร้าบาทพี่น้อง จับสุดท้ายเลยพี่น้องเอ้ย หิวข้าวแห้งพี่น้อง จนท้องห้องเจาะๆได้โอกาสเนาะลูกชายนอน ซุมื้อนี่กินข้าวสวยพี่น้อง บางมื้อกินข้าวมื้อละเทื่อ ลูกชายกับปากดังบ่ได้พี่น้องเลย
น้องมวยเพิ่นหาไปเฮ็ดเวียกแล้วพ่อแม่พี่น้อง บ่าวขวัญก็กล้วยลูกชาย <laughs> บ่าวขวัญก็หาก็เฮ็ดเวียกแล้วคือกันให้น้องมวยเพิ่นกินข้าวก่อนพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเราสิขอกินน้ำหลังเพิ่น งัดแซ่บๆพ่อแม่พี่น้อง น้องมวยเพิ่นจัดมื้อนี้ ปกติบ่าวขวัญสิกินก่อนเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้ เพิ่นแบบว่า
กินข้าวแห้ง
เพิ่งทำความสะอาดแล้วเนาะกวาดเฮือนเสร็จเฮือนพ่อแม่พี่น้อง เป็นแม่บ้านมื้อนี้ บ่าวขวัญก็มาเอาลูกหากะ เฮ็ดเวียกแล้วทางด้านบ่าวขวัญก็ได้หากะมา น้องมวยเพิ่นซื้อข้าวปุ้นพ่อแม่พี่น้อง
กินบ่เลย
ซื้อข้าวปุ้นในราคา ยี่สิบบาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตลาดน้อยเพิ่น มาขายเนาะมาส่งถึงเฮือนเลย
ยามมื้อเช้า มีตลาดน้อยพี่น้องใกล้แค่ซอยเป็นเท่าได้ขั้นพี่น้องเลย
มื้อนี้มีหกเจ็ดคันนะพ่อแม่พี่น้องสำหรับตลาดน้อยเนาะ เพราะว่า ต่างคนต่างดิ้นรนพ่อแม่พี่น้องหาเงินหาคำเพราะว่าเงินลาวเราตอนนี้ เพ้อพ่อแม่พี่น้อง พันหนึ่งเนาะกะ หกแสนห้าสิบแล้วได้พ่อแม่พี่น้อง สิเข้าเจ็ดแสนแล้วเงิน พันบาทเนาะก็สิเข้าเจ็ดแสนแล้วแบบว่า มันเพ้อแห้งหั้นแหละ คันไปเกี่ยวข้าวพ่อแม่พี่น้องเกี่ยวข้าวก็วันละแสนก็บ่ฮอดสองร้อยซ้ำเนาะ บ่ฮอดสองร้อยบาทพ่อแม่พี่น้อง วันละแสนก็สิประมาณร้อยห้าสิบหกสิบบาท บ่คือแต่ก่อนแต่กี้ บางเจ้าบางคนเพิ่นก็ เกี่ยวกันไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า ย้านพายุเอาล่ะพ่อแม่พี่น้องก็สิได้ลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ เกี่ยงน้องมวยเพิ่นพ้อกันโอกาสหน้าสบายดี